ก็ไม่เข้าใจว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ตอนนี้น่าต้องไปบวชเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
จากที่ผมเคยทำงานมาผมก็ไม่เคยเจอ2วันที่โหดขนาดนี้
Signature ของวันนี้ก็คือความแตกต่างที่ character คือทุกคนจะ character ไม่เหมือนกันเลย แต่ว่ามีความลงตัวอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น ก็คือ
แปลก
โอเค นั่นแหละคือความลงตัวที่ถูกต้อง ใช่ 3 2 1 give me your
Hashtag
สวัสดีครับ พวกเรา Hashtag ครับ
สวัสดีครับ ผมวิลลี่ Hashtag ครับ
เย้
สวัสดีครับ ผมเฟรม Hashtag ครับ
เย้ สวัสดีครับ ผมหลุย Hashtag ครับ
เย้
สวัสดีครับภูริ Hashtag ครับ
สวัสดีครับ King Hashtag ครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิ Hashtag ครับ
สวัสดีครับ ผมโฟร์ Hashtag ครับ จริงๆ Hashtag ครับ เป็นที่มาของทุกวันนี้เราอยู่กับโซเชียลหรือแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามอะเวลามันเกิด moment หรือสถานการณ์อะไรขึ้น เราจะชอบตั้ง Hashtag ในการพูดคุยกันนะครับ ไม่ว่าจะเศร้าเหงาตลกหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนเปรียบเหมือนพวกเราอะจะเป็น Hashtag ให้กับผู้คนไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน แล้วก็เป็นความทรงจำดีๆร่วมกันพูดคุยกันได้อะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้น
ของผมก็จะเป็นอีโมจินกฟีนิกซ์ซึ่งความหมายก็คือเหมือนผมฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์เนี่ยเหมือนนกที่เผาไหม้กลายเป็นขี้เถ้าเสร็จแล้วก็เกิดใหม่จากขี้เถ้านะครับ ก็เหมือนผมที่ตอนนี้มาเกิดใหม่กับวง Hashtag
มี story
แต่ว่ายังรักบ้านเดิมนะครับ
แล้วก็อีโมจิเป็นรูป circus ที่เป็นเหมือนโดมเวลาแบบเราไปดูเข้าไปดูละครสัตว์หรือสวนสนุกอะ
อีโมจิเป็นรูปประคำครับธรรมะเข้าวัดเข้าวา ก็ไม่เข้าใจว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ตอนนี้น่าต้องไปบวชเป็นเจ้าอาวาสแล้ว
อีโมจินะครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบดวงอาทิตย์นะครับ แต่เป็นดวงอาทิตย์ที่มีก้อนเมฆอยู่ด้วย ซึ่งมันจะทำให้ส่องลำแสงออกมานะครับ
อีโมจิใช่ไหมครับ จะเป็นรูปนวมครับ ก็จะได้เป็นคำว่าพูดน้อยต่อยหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติคิงจะเป็นคนพูดน้อยใช่ไหมแต่ว่าเป็นคำที่แบบว่ามันเป็นพูดแบบว่าน้อยๆ แต่ว่ามันเป็นหนักๆอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของอีโมจินะครับก็จะเป็นดอกไม้ครับ เป็นอีโมจิดอกไม้ ซึ่งดอกไม้ก็เป็นเหมือนตัวแทนของความสวยงาม กลิ่นหอม แล้วก็ความหลงใหลอะไรประมาณนี้
อีโมจิก็คือเป็นไดโนเสาร์คอยาว อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นอีโมจินะครับ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างยาว อะไรยาว ตัวยาว แขนขายาวอะไรใดๆ แล้วก็ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบโอ้โหน่ากลัวมากตัวใหญ่คอยาวมาก แต่ว่าจริงๆอ่ะมันกินพืชนะครับ ไม่ได้กินสัตว์นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ
ทางเฟรมรู้จักกับทางค่าย M4 Entertainment แล้วก็รู้จักกับพี่มิ้นซึ่งพี่มิ้นเนี่ยเป็นอดีตวง Tiny G ที่เดบิวต์ที่เกาหลีพี่มิ้นเป็นคนไทยอันนี้ครับเขาอยากทำบอยแบนด์เฟรมก็อยากทำบอยแบนด์ก็เลยเกิดการ เฟ้นหาคนเข้ามาซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนแต่ว่าตอนนี้คือสุดท้ายแล้วเหลือแค่7คนที่ ยังมีบุญเท่ากัน มีที่ยังรอดชีวิตอยู่ signature ของวันนี้ก็คือความแตกต่างที่ character คือทุกคนจะ character ไม่เหมือนกันเลยแต่ว่ามีความลงตัวอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น ก็คือ โอเคนั่นแหละคือความลงตัวที่ถูกต้องใช่ ซูเปอร์โนวาครับผม ซูเปอร์โนวาเป็นคำที่มาจากการระเบิดดวงดาวเหมือนแบบดวงดาวระเบิดตุ้มแล้วก็เกิดเป็นศูนย์จักรวาล แบบว่าดวงในจักรวาลนะก็เปรียบเหมือนประมาณว่าเราอยากจะเป็นศูนย์กลางในใจใครหลายๆคนอะไรอย่างนี้ครับประมาณนั้น
จากที่ผมเคยทำงานมาผมก็ไม่เคยเจอ2วันที่โหดขนาดนี้แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเยอะคือเรามีหลายชุดมากเอาจริงๆที่เห็นออกมาใน MV ก็คือยังไม่ได้หมด ผมคิดว่าอาจจะมีเวอร์ชันอื่น
คือถ่ายตั้งแต่แบบเช้ามืดยันเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับพักน้อยมากเรียกว่าพักน้อยมากอะไรเงี้ยเพื่อให้ MV ออกมาแบบให้คนเห็นหลายๆมุมสิ่งที่เราอยากเสนออะไรเงี้ยครับก็เลยแบบค่อนข้าง หนัก
ผมชอบซีนสุดท้าย
ผมชอบซีนสุดท้าย
ถ้าโดยรวมคือทุกคนชอบซีนสุดท้ายที่ถ่ายบนดาดฟ้า ตึกร้าง
ใช่แล้วก็เป็น
ทางมีการเซตไฟที่แบบ
ไฟเยอะมาก
ใช่แล้วเหมือน
ไฟ30 กว่าตัวยิงขึ้นฟ้า
มี smoke อะไรออกมา
ใช่
ทำให้ภาพ เหมือนเราอยู่บนคอนเสิร์ต พูดตรงๆก็คือเหมือนเด็กๆที่เคยตามเฟรมแบบเป็นครูเฟรมแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าชอบมากแบบไม่เคยเห็นครูเฟรม moment นี้มาก่อน <laughs> เหมือนแบบเราเป็น part แบบครูมาตลอดแต่พอเราทำศิลปินเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กๆชอบผู้ใหญ่ชอบเหมือนแบบเขาก็ยอมรับใน part ที่เราเป็นศิลปินได้
เพื่อนผมก็แบบรู้สึกว่าแบบผมแบบได้ทำอะไรแปลกใหม่ดีเพราะว่าปกติ character ผมจะแบบ สดใสหน่อยแล้วก็แบบไม่ค่อยทำอะไรแบบที่มันดุเดือดอะไรแบบนี้ครับแต่พอแบบเพื่อนผมได้แบบหรือครอบครัวหรือแบบญาติญาติผมได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็แบบรู้สึกว่าเราก็มี ความสามารถและความพยายามที่แบบจะทำอะไรใหม่ๆได้เพิ่มอะไรอย่างงี้ครับประมาณนี้
feedback ของภูมินะครับคือพอเพื่อนๆเห็น MV อย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบตกใจแล้วก็มีความแบบชื่นชมด้วยระดับหนึ่งเขาไม่คิดว่าเราจะทำได้เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะไม่เคยเห็นเราเต้นหรือร้องเพลงครับ
เสน่ห์ของ วงใช่ไหมครับ ที่ว่าจะสามารถตกได้ก็น่าจะเป็นตรงที่แปลกนี่แหละ
แปลกนะครับ
คือหรือว่าถ้าให้พูดแบบในทางที่ดีแล้วกันนะให้ดีก็คือทุกคนอ่ะ
ก็ซีรีส์เนอะ
เป็น entertainer ได้ หมายถึงว่าเราจะเป็นวงที่ไม่ได้ ถือตัวขนาดนั้น คือไม่ เขาเรียกไงอ่ะไม่ได้อยู่ในมาดของศิลปิน ตลอดเวลาเราจะอยู่ในมาดศิลปินก็คือตอนที่เรา perform อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอทุกอย่างที่มันจบอะเราสามารถพูดคุยเล่นเป็นเพื่อนกันได้
คิดว่าเราเป็นพี่ชายข้างบ้านก็ได้นะครับที่คุณสามารถมาเคาะประตูมายืมแก้วยืมไห
เออพี่ชายข้างบ้าน เออ ใช่
ยืมแบบ
เอาข้าวเหนียวมะม่วงมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม้กวาด อะไรเงี้ยครับใช่ก็จะมีแบบพี่ชายข้างบ้านที่เซ็กซี่เซ็กซี่แบบผม
พี่ชายข้างบ้าน7 คน
พี่ชายข้างบ้านที่แบบช่วยสอนเต้นได้
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับ MV Supernova นะครับ MV แรกของวง Hashtag ของพวกเรานะครับผมก็ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ M4 Entertainment แล้วก็ฝากติดตามช่องทางส่วนตัวของผมด้วยนะครับ IG phuri.t นะครับ phuri.t ครับ
ครับผมก็ฝากMV แรกของเราด้วยนะครับผม Supernova นะครับสามารถติดตามได้ช่องทาง YouTube นะครับ M4 Entertainment นะฮะแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น M4 Entertainment #Official หรือไม่ก็M4 Artist นะฮะครับผมแล้วก็ฝากช่วยติดตาม ช่องทางตัวเองด้วยนะครับ ก็เป็น IG นะครับหลุย _กิตวัฒน์ครับเป็นหลุย LL 2 ตัวนะครับผม
ในฐานะ leader หัวแดง ฝากเพลง Supernova ด้วยนะครับ ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจมาก แล้วก็เป็นเพลงแรกที่อยากนำเสนอในอีกมุมหนึ่งของความแข็งแรง แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะพัฒนาผลงานให้ดีขึ้นไปอีกนะครับ ให้คนเห็นในการพัฒนาของเราขึ้นไปเรื่อยๆ ติดตามได้ทางช่อง YouTube M4 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวเลยของเฟรมนะครับ ก็ IG _ครูเฟรม TikTok เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมก็วิลลี่นะครับก็ฝากเพลง Supernova เนี่ยนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่า ขอ quote แล้วกัน มีคำพูดของแฟนคลับคนหนึ่งที่พูดกับผมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ใน YouTube ไว้ว่าขอบคุณพี่วิลลี่เบสที่ยังไม่ทิ้งความฝันแล้วก็ยังสู้ต่อไปก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูการสู้ครั้งนี้ของผมด้วยก็ยังไงฝากด้วยครับ Supernova จาก Hashtag ครับ IG ส่วนตัวนะครับ @arawillie ครับ arawillie_ ครับ
ครับก็ฝากเพลงซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า Supernova นะครับ ก็ไปดูกันเยอะๆนะครับIG King นะครับก็ KUNCHAYUT นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคก็ขอฝากแฟนๆ ทุกๆ คนติดตามผลงานซิงเกิลแรกของพวกเราด้วยนะครับ Supernova สามารถรับชมได้ทาง Apple Music แล้วก็แพลตฟอร์มเพลงอื่นๆ อีกมากมายครับ ก็อยากจะขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆ คนนะครับ ให้ช่วยติดตามเราแล้วก็ให้กำลังใจเราไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็สำหรับ IG ของภูมินะครับ ก็เป็นภูมิ PPOOMY ครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับ MV แรกของพวกเรา Supernova On Air แล้วนะครับผม ที่ช่อง M4 Entertainment นะครับ แล้วก็ฝาก IG ของ Float ด้วยนะครับ float_nmu ทุกแพลตฟอร์มครับ